เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่หมีฟูจินะครับแล้ววันนี้กลับมาอีกแล้วสำหรับเกมซีรีส์ผีเดินซ้ายแต่เกมที่แล้วเดินขวาแต่ตอนนี้กลับมาเดินซ้ายอีกแล้วในเกมที่มีชื่อว่า Tsugunohi ในตอนใหม่ที่มีชื่อว่า Pocky Dog Adventure การผจญภัยของน้องป๊อกกี้เกมนี้ต้องขอเกริ่นไปก่อนนะครับว่าผมนั้นจะได้รับบทเป็นหมาใช่ครับเกมหมาผมได้รับบทเป็นหมาด้วย <laughs> ทำมาทุกอาชีพเป็นทุกอย่างแล้ววันนี้ผมก็ได้มาเป็นหมาโอ้ยเป็นหมาของจริงเลยเนี่ยวันนี้ผมจะมาเป็นใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิดครับวันนี้ผมเป็นหมาครับอ่าเกมหมานะไปดูดีกว่าว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นกับน้องป๊อกกี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา Let's go ครับเหมือนมีดอกฮิกังบานะด้วยอีดอกเนี้ยมีอีดอกนี้ทีไรแม่งทำให้ผมไม่สบายใจทุกทีไอ้ดอกไม้นี่มันคือสื่อความหมายว่าคือดอกไม้แห่งความตายนะลุยเลยตื่นแล้วน้องป๊อกกี้มีผีเสื้อด้วยตื่นแล้วอ๋อเฮ้ยเล่นเป็นหมานี่กูต้องพากยังไงวะเนี่ยว้ายหาวแล้วมันนอนทำไมในทุ่งดอกไม้เวนนี่วะเนี่ยนะโอ้โหแล้วมีรูปปั้นอะไรไม่รู้ตรงนี้ด้วยครับเจ้าผีเสื้อรอเราด้วยอุบินไวเกินนะเฮ้ยมีโหนี่แม่งทุ่งดอกฮิกังบานะเลยครับไอ้ดอกนี่คือดอกไม้แห่งความตายนะทุกคนอย่างที่ผมบอกไปอะแล้วทำไมน้องมันนอนอยู่ในเฮ้ยมีศาลเจ้าเก่าๆน้องเอ้ยเลือกที่นอนไม่ดีเลย <laughs> ทำไมต้องเลือกต้องเลือกมานอนในที่นี้ด้วยวะเนี่ยเดี๋ยวนายจะพาเราไปไหนอ่ะผีเสื้อไปไหนเหรอเฮ้ยเอ้ยเอาวิ่งได้ไป <laughs> รอเราด้วยน้องผีเสื้อรอเราก่อนลงไปไหนอะโอ้แสบตามากเวอร์โอ้เอ้ยโอ้โหแสบตาวิเช้าแล้วสว่างสดใสไร้สิวมีเครื่องบินด้วยนี้หมามองเครื่องบิน <laughs> อย่างที่เขาว่ากันหมามองเครื่องบินครับอันนี้โอ้ยโลกสว่างสดใสเกมใสๆเลยอ่าวิสวยจังเลยอ่ะนึกถึงแบบบรรยากาศที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบ local แบบนี้มากเลยครับรอด้วยจีไปด้วยเพื่อนรอแล้วก่อนอุ้ยโอ้ยมีมีคนตัดแม่น้ำคือสมบัติของพวกเราทุกคนดูเหมือนว่านี่เป็นโปสเตอร์จากจังหวัดมิเอะครับโอ้โหชนบทสุดๆอ่ะโอ้มีรถขับผ่านไปผ่านมาด้วยมีแมลงเต่าทองตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ยโอ้ยเอา <laughs> โอ้โห ตกใจแมลงเต่าทองไอ้บ้า โอ้ แค่นี้ก็เอาเหรออย่านะไอ้ตัวนี้อย่าเด้งใส่นะโอ้แล้วมีหลายตัวด้วยกลัวเด้งชัวร์เลยนะอย่านะอย่านะ อ่า ไอ้ที่ทำไมผมมีความรู้สึกว่าหมาจะโดนเอ๊ะ ไม่ใช่ว่าหมาโดนรถชนนะไอ้ชิบหาย นี่ใครอ่ะมายืนกระโปรงชมพูอยู่เนี่ยนะ แหงนขึ้นไปมองหน้าหน่อยสิ ใครเด็กเหรอ อุ้ยทำไมเด็กเขาตาขาวอย่างนั้นวะ ทำไมน้องตาขาวอย่างนั้นนะ ฮะ แปลกๆละ ทำไมน้องตาขาว วีขอบคุณนะครับลูบหัวผมด้วย น่ารักจังเลยเอาไปแล้วน้อง เอาคืออะไรอ๋อเดินไปด้วยกันเย้มีเพื่อนร่วมทางแล้ววู้ ไปไหนครับเจ้านาย <laughs> มีเพื่อนร่วมทางไปด้วยกันไปได้ไกลนะ ไปด้วยกันนะ โอ้แล้วมีมาลงแมลงรู้เต็มไปหมดเลยครับ ค่อยๆไปนะครับผม เดินไปไหนได้เดินกลับบ้าน ไม่มีแมงมุมเลยแมงมุมอย่ากระโดดนะกูรู้นะแมงมุมมันจะกระโดดเอ้าไม่ไม่ไม่โดดไม่โดดไม่โดด <laughs> ไอเกมนี้มันชอบหาสรรหาอะไรไม่รู้โดดใส่หน้าเก่ง นี่อะไรมีดอกเอ้านี่ไงผีเสื้อที่นำทางเรามาปะเมื่อกี้เฮ้ยไปไหนอะน้องรอด้วยดิ โอ้เอ้าแล้ววิ่งหนีน้องมาเลยครับ ผีเสื้อรอเอ้าฝนตก อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมเมื่อกี้เหมือนเห็นช่อดอกไม้ปะ เหมือนเป็นช่อดอกไม้วางไว้เลยอะ ผมว่าน้องแปลกๆละ แล้วทำไมน้องตาขาวนี่หมาโดนผีหลอกปะเนี่ย ไม่ใช่หรอก นั่น ระวังเด็กให้ดี ไอ้เหี้ย ระวังเด็กให้ดี มีอุบัติเหตุที่เศร้าโศกและน่าสลดใจ โอ้โห เกิดอุบัติเหตุและโชคร้ายเกิดขึ้นพวกเราได้เสียลูกสาวของเราไปเนื่องจากอุบัติเหตุทางรถยนต์พวกเราเนี่ยไม่อยากเห็นใครก็ตามต้องมาเศร้าเสียใจเพราะว่าอุบัติเหตุอีกต่อไปแล้วเหมือนกับพวกเรา น้องเป็นผีเหรอเหมือนน้องโดนรถชนตายครับ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมก็เลยเห็นว่ามันเป็นดอกไม้แสดงว่านั่นเป็นดอกไม้ที่เอามาแบบว่าเป็นดอกไม้รำลึกปะ ชิบหายแล้วเล่น <laughs> หมาโดนผีหลอก โอ้ตัวเป็นอวตารไปแล้วเป็นหมาก็ยังโดนผีหลอกอีกเนี่ยใช่เลยเนี่ย ผมว่าแล้วมันคือดอกไม้รำลึกจริงๆด้วยครับ โอ้แล้วผีเสื้อเอ้าทำไมรอบนี้เป็นผีเสื้อสีแดงวะ วันต่อมา เฮ้ย เอ้าทำไมมันเป็นวันต้องสาปไปแล้ววะปกติวันต้องสาปมันต้องอยู่ไกลๆมันทำไมวันนี้เขาวันที่สองมันเอาเลยเหรอ ชิบหายละ เอ๊ะโรงเรียนประถม แสดงว่าน้องเมื่อวานเป็นผีอะดิ เออหมาเห็นผี ผีหลอกหมา หมาไม่ได้หลอกผีหมาโดนผีหลอก อุ้ย เฮ้ย เอ้าทำไมน้องตัวโปร่งใสอะ มึงอย่าบอกนะว่า เฮ้ย อย่าบอกนะว่าหมาก็ เอาแต่กลับมาคมเข้มเหมือนเดิมครับ เมื่อกี้เหมือนเห็นภาพใครไม่รู้อาจจะเป็นเจ้าของปะเหมือนรำลึกภาพเจ้าของขึ้นมาเลยอะ แล้วนี่เป็นรูปเด็กคนนั้น อย่านะ น้องอย่ามาหลอกหมาเลยหมาก็ยังหลอกอีกแล้วครับ พี่เป็นหมานะน้อง น้องอย่ามาหลอกหมาทำไม โอ้ย โอ้แล้วตามด้วย โอ้รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วว่าคือน้องอะแล้วก็มีป้ายเตือนด้วยครับว่า ระวังเด็กเห็นปะ เนี่ยน้องโดนรถชนตายจริงๆด้วยครับ โอ้โหชัดเลย อุ้ยหรือว่ากูโดนไปด้วยปะเนี่ยไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหม เรียบร้อยครับ โอ้ มากับฉันสิ ไปไหนล่ะ มากับฉัน ไปสวงสวรรค์ด้วยกัน ไม่ไปได้ไหมเราอยากกลับบ้านอุ้ย อย่าเอาเราไปเลยน้อง อุ้ยตายแล้ว อุ้ยตกใจ อย่านะคะ ไม่เอาไม่อยากเอาพี่ไปเลยพี่ก็เป็นแค่หมาตัวเล็กๆตัวหนึ่งมาโอ๊ย มากับฉันสิ ไม่ไปได้ไหม ไปสู่ท้องฟ้าสวงสวรรค์ด้วยกัน โอ้ย โอ้ย แล้วมานั่งรอซะด้วยไม่ไปได้ไหมล่ะ พี่ไม่อยากไปด้วย โอ้ยตายแล้ว แต่เหมือนตัวน้องเริ่มจางหายไปเรื่อยๆป่ะครับ แต่ผีเสื้อที่อยู่กับน้องมันเป็นสีแดงว่ะแต่ผีเสื้อที่อยู่กับน้องหมาเป็นสีขาวเนี่ย ผีเสื้อเป็นสีขาวครับเอาแต่ว่า เหมือนน้องหายไปแล้วปะผีเสื้อรอเราด้วย อย่าเพิ่งไปรอเราก่อนโอ้ยเอา <laughs> ทำไม ทำแบบนี้เพื่ออะไร น้องพี่ไม่อยากไปด้วย ไม่ต้องเอาพี่ไป ไม่ไปได้ไหมครับ อย่าเอาเราไปเลยเราอยากกลับบ้าน มากับฉันเถอะนะ เจ้าหมาน้อย เฮ้ยเอานั่นกัดแล้วมั้งนะอ่าอย่านะไปไปผมไม่ไปครับ เห่าด้วย <laughs> โบไม่ไป โอ้น้องร้องไห้เลยไม่ได้ตั้งใจ แต่เรายังไม่พร้อมจะไปไง อย่าเอาเราไปเลยนะ โอ้ น้องร้องไห้อีกกู เดินไปปลอบหน่อยไหมเรา ไม่เป็นอะไรนะ โอ้ ไม่เป็นไร อุ้ย เหมือนน้องจะยอมแล้วปะ อุ้ย ไม่มีคำพูดอะไรเลย อ้าว แล้วตัวเราแม่งโปร่งใสอีกแล้วครับ โอ้ หรือว่าน้องเรา เหมือนเราเพิ่งจะรู้ตัวป่ะ ผมว่า น้องหมาเองก็ตายหรือเปล่าวะ แล้วน้องเอาดอกไม้มาให้เราด้วย โอ้ เหมือนน้องยื่นดอกไม้มาเหมือนกับว่ามันถึงเวลาของน้องที่จะต้องไปแล้วหรือเปล่าครับ เหมือนกับว่าน้องโดนรถชนแล้วน้องก็วนเวียนอยู่ตรงนั้น จนกระทั่งมาเจอเราปะ แล้วเราก็ทำให้น้องไปสู่สุคติไหมอะ บ๊ายบาย ลาก่อนนะ แล้วน้องก็ไปเลย โอ้ แต่ได้ดอกไม้มาด้วยนะ ผีเสื้อกลับมาแล้วครับ รอเราด้วย เนี่ยตัวเรามันโปร่งใส เอ๊ะผมว่าใช่แล้ว ผมว่าน้องน่าจะตายไปแล้วครับ หรือว่าอาจจะตายไปวันที่เด็กคนนั้นโดนรถชนหรือเปล่า หรืออาจจะตายก่อนหน้านั้นแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจอะ แต่เหมือนกับน้องก็น่าจะตุยด้วยแหละ นี่มีบ้านหมาอยู่ตรงนี้ครับ นี่บ้านเราปะ กลับมาแล้ว กลับมาบ้านแล้วครับ โอ้ ตัวเริ่มจางหนักไปกว่าเดิมอีกครับ หนักขึ้นเรื่อยๆ ระวังหมา เนี่ยมันมีโซ่คล้องหมาแล้วก็เป็นน้องชิบะ น่าจะเป็นบ้านเราอะครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านเราแน่ๆ เหมือนกับผีเสื้อตัวนี้กำลังนำทางเรากลับบ้านเลยอะ โอ้ กลับบ้านแล้วใช่ไหม นอนแล้ว โอ้ ผมรู้สึก <laughs> รู้สึกดิ่งดาวแล้วเนี่ย อย่านะ น้องหมาก็หายไปแล้วครับ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เหมือนมีเสียงคนเดิน มีคนจริงด้วยครับ เอ้า เป็นคน เหมือนกับคนใน ในความฝันของน้องหมาปะ เหมือนภาพที่น้องหมาเห็น อันนี้อาจจะเป็นเจ้าของของน้องก็ได้ครับ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าของของน้องหมาแน่ๆ กลับมาบ้านแล้วครับ เออ เนี่ยเหมือนผีเสื้อนำทางเรากลับบ้านเลยครับ เหมือนกับว่าผีเสื้อสีขาวเหมือนกับนำทางเราไม่ให้เราไปกับน้องปะ ไม่ให้เราไปกับเด็กผู้หญิงอะเหมือนแบบพาเรากลับมาบ้านอย่างเงี้ย กลับมาบ้านแล้วครับ โอ้ที่บ้านอุ้ยอบอุ่นจังเลย <laughs> ตุ๊กตาเลย <laughs> ตุ๊กตาทำหน้าอย่างมึนเลย อ้าวว่าไงเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเสียงแฟนเราหรือเปล่าครับ เสียงแฟนหรือเสียงแม่ยินดีต้อนรับกลับ อ๋อก็ดีนะก็ได้กลับบ้านไปเยี่ยมพ่อกับแม่บ้างที่บ้านนะนะอ๋อไม่ใช่ครับอันนี้น่าจะเป็นเสียงแฟนเพราะว่าเราเพิ่งกลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่มา แล้วที่สถานีรถไฟเป็นยังไงบ้างคนเยอะหรือเปล่า เออพอดีว่าผมเนี่ยจองที่นั่งเอาไว้อะนะมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ไปถึงก็ได้นั่งเลยอะ จริงเหรองั้นก็ดีจังเลยเนอะ ใช่ดีจังเลย โอ้ โอ้โหชัดเจนครับ เหมือนกับว่าน้องตายไปแล้วจริงๆด้วยอะ น้องชื่อว่าป๊อกกี้เหมือนป๊อกกี้น้องน่าจะเสียไปนานแล้วด้วยครับ ตรงนี้เหมือนเป็นที่รำลึกว่าไงป๊อกกี้ฉันกลับมาบ้านแล้วนะ ตอนที่ฉันกลับมาบ้านทุกครั้งฉันรู้สึกเหมือนกับว่าป๊อกกี้เนี่ย ยังอยู่ที่บ้านตลอดเวลาเลย ดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันโอฮิกังด้วยนะบางทีป๊อกกี้เขาอาจจะกลับมาบ้านก็ได้ เอ่อใครที่ไม่รู้สำหรับวันโอฮิกังนะครับวันโอฮิกังเป็นเหมือนกับวันวันหนึ่งที่คล้ายๆกับ อ๋อผมเข้าใจแล้ว มันเป็นเหมือนวันวันหนึ่งวันโอฮิกังคือเป็นวันที่คล้ายๆกับเอ่อเทศกาลวันโอบงของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เขาเชื่อกันว่าเป็นวันที่วิญญาณหรือว่าคนตายจะได้กลับมาบนโลกมนุษย์อีกครั้งหนึ่งครับวันเนี้ยเหมือนกับว่าในวันพรุ่งนี้เขาจะชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเคารพสุสานแล้วก็ถวายเครื่องเซ่นไหว้ให้กับบรรพบุรุษเหมือนกับว่ามันเป็นวันที่วิญญาณเนี่ยจะได้กลับมาสู่โลกมนุษย์ อ๋อนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ผีเสื้อนำทางเรากลับมาบ้านในวันวันนี้หรือเปล่าครับ โอ้ นั่นสินะบางทีป๊อกกี้อาจจะกลับมาบ้านก็ได้ ขนลุกเลยว่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่คุณกินอากาฟุกุโมจิของป๊อกกี้ไปเหรอเนี่ย <laughs> กินของหมาเอ๊ะ เปล่านะผมไม่ได้กินสักหน่อยอะอ้าว เดี๋ยวถ้าคุณไม่ได้กินแล้วใครกินล่ะ คุณเนี่ยชอบทำตัวเป็นเด็กตลอดเลยนะ <chuckles> อ๋อ ผมไม่ได้กินหรอกครับ นี่ตัวกินอยู่นี่ ผมเป็นคนกินเองครับแม่ อืมเลียปากแผลบๆผมกินเองครับ โอ้ เฮ้ย กินแล้วง่วงนอนนะ เออ โอ้ แล้วได้กลับบ้านแล้วครับ ได้กลับมาหนึ่งวัน กลับมาหาคนที่เรารัก ได้หนึ่งวันในวันโอฮิกังวันนี้ โอ้ แล้วตัวน้องก็ค่อยๆเริ่มจางหายไป เหมือนกับว่าได้กลับมาบ้านแล้ว โอ้ โอ้ อันนี้คือจบแล้วใช่ปะ ถึงบ้านแล้วนะป๊อกกี้ ในที่สุดก็ได้กลับบ้านแล้ว เออ ร้องไห้เลยน้ำตาซึม <sighs> นี่ไงได้อยู่ด้วยกันแล้ว โอ้ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Tsugunohi Pocky dog's adventure นะครับ การผจญภัยของน้องป๊อกกี้ สรุปแล้วเกมนี้เหมือนกับว่าในตอนแรกน้องป๊อกกี้เนี่ยน่าจะตายไปแล้วตั้งแต่แรกครับ แต่ว่าวิญญาณของน้องเนี่ยได้กลับมาที่บ้านในวันเทศกาลโอชิเอ่อโอฮิกัง ซึ่งเป็นวันรำลึกที่วิญญาณเนี่ยจะได้กลับมาสู่โลกมนุษย์อีกครั้ง ซึ่งผีเสื้อสีขาวเนี่ยผมคิดว่าผีเสื้อตัวนั้นเนี่ยน่าจะเป็นผีเสื้อที่นำพาเรากลับมาสู่บ้านนำทางน้องกลับมาถึงบ้านได้จนกระทั่งไปเจอกับผีเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเหมือนกับว่าน้องเนี่ยเหมือนกับเอาเอาง่ายๆคือความเข้าใจของคนไทยคือเหมือนกับว่าน้องเนี่ยตายโหงอะเออคือโดนรถชนตายแล้วเหมือนกับน้องอะวนเวียนอยู่ตรงนั้น ผีเสื้อสีขาวคือผีเสื้อที่พยายามนำทางน้องป๊อกกี้เนี่ยไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง เพื่อไม่ให้วิญญาณหลุดไปทางอื่นครับเพื่อแบบว่าคือนำกลับมาบ้าน ส่วนผีเสื้อตัวสีแดงเนี่ยเหมือนกับว่านำพาวิญญาณเร่ร่อนเนี่ยไปสู่สุคติจนถึงเวลาแล้วพอถึงเวลาแล้วไอ้ผีเสื้อสีแดงเนี่ยนำพาวิญญาณเนี่ยไปสู่โลกสู่ที่สู่สุคติครับ น้องผู้หญิงก็เลยหายไป โอ้แล้วเหมือนกับน้องผู้หญิงคนนั้นจะติดอยู่ตรงนั้นคนเดียวมานานมากแล้วแล้วรู้สึกเหงามาก แต่ด้วยความเหมือนกับว่าเหมือนน้องผู้หญิงเนี่ยเห็นความตั้งใจของน้องป๊อกกี้คือน้องเนี่ยอยากจะกลับบ้านในวันนี้ น้องผู้หญิงคนนั้นก็เลยรู้สึกเออเห็นถึงความตั้งใจของน้องก็เลยบอกว่า ให้น้องให้ป๊อกกี้เนี่ยได้กลับบ้านแล้วตัวเองก็ไปสู่สุคตินั่นเอง โอ้ คนที่เลี้ยงสัตว์แล้วก็รักสัตว์มากๆจะรู้ว่าการสูญเสียสิ่งที่เรารักไปมันเศร้าแล้วก็เจ็บปวดมากแค่ไหนครับ ส่วนตัวแบบ ส่วนตัวผมเลี้ยงแมวอยู่สามตัวใช่ไหมซึ่งวันหนึ่ง <sighs> ไม่รู้ดิ ผมก็ ผมนึกภาพไม่ออก แล้วผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมจะสามารถทำใจได้หรือเปล่าในวันที่เราไม่ได้มีพวกเขาแล้วอะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะเป็นยังไงในวันที่พวกเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว แต่ในช่วงในตอนช่วงที่เรายังพอมีเวลาอยู่กับเขา เราก็ยังมีเวลาอยู่กับเขาให้มากขึ้น ใช้เวลากับเขาให้มากขึ้นอย่างเต็มที่ แล้วก็พยายามมอบความรักให้กับเขามากๆ มีเวลาอยู่กับเขาเยอะๆ เพราะว่าชีวิตมันไม่แน่นอนหรอกครับ โอ้ ขอบคุณนะ สุดท้ายก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในที่สุดน้องก็ได้กลับไป กลับไปอยู่บนดาวหมาแล้วเนอะ อย่างน้อยก็ได้กลับมาหาเจ้าของได้แล้ว ได้เจอกันแล้ว นี่แล้วเหมือนได้มาอยู่กับน้องด้วย เหมือนทั้งคู่ได้มาอยู่ด้วยกันแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่นะ โอ้ ร้องไห้เลย วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดีไว้เจอกันใหม่ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ วันนี้ฝันดี ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีนะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ วันนี้ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณทุกคนทุกการสนับสนุนเลย วันนี้ขอบคุณมากๆครับ ฝันดีนะครับทุกคน ฝันดีครับ บ๊ายบาย เจอนะครับ